หากจะอธิษฐานขอพรให้รวยสัมฤทธิ์ผล ให้มาสวดคาถาบูชาขอพร หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดล้านนาลำลูกกาคลองเก้ามาปิดแผ่นทองที่หัวใจหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์แล้วจะสมปรารถนาทุกประการ จงสำรวมจิตให้อยู่ในสมาธิแล้วตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมาหัง พุทธัง มหันตัง วิสุทธัง มหาเตชานุภาวัง กิเรสะมาระวินยัง ปชายะสุขาวหัง พยันตรายัง ตาเรนตัง ทีปะภูปะปุเพนะ ปัทมหะทะเย ปัชิมะปาเท สุวรรณปตะปิทาเนนะ จะปูเชมิตัสสานุภาเวนะ เมสุขัง เขมังโภคัญจะ อธิคัจฉามิ สัพพพยันตรายโย เมนะโหนตุ สิชตุ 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 อิมาหัง พุทธัง มหันตัง วิสุทธัง มหาเตชานุภาวัง กิเรสะมาระวินยัง ปชายะสุขาวหัง พยันตรายัง ตาเรนตัง ทีปะภูปะปุเพนะ ปัทมหะทะเย ปัชิมะปาเท สุวรรณปตะปิทาเนนะ จะปูเชมิตัสสานุภาเวนะ เมสุขัง เขมังโภคัญจะ อธิคัจฉามิ สัพพพยันตรายโย เมนะโหนตุ สิชตุ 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 อิมาหัง พุทธัง มหันตัง วิสุทธัง มหาเตชานุภาวัง กิเรสะมาระวินยัง ปชายะสุขาวหัง พยันตรายัง ตาเรนตัง ทีปะภูปะปุเพนะ ปัทมหะทะเย ปัชิมะปาเท สุวรรณปตะปิทาเนนะ จะปูเชมิตัสสานุภาเวนะ เมสุขัง เขมังโภคัญจะ อธิคัจฉามิ สัพพพยันตรายโยเมนะโหนตุ สิชตุสิชตุสิชตุอิมาหังพุทธังมหันตังวิสุทธังมหาเตชานุภาวังกิเรสะมาระวินยังปชายะสุขาวหังพยันตรายังตาเรนตังทีปะภูปะปุเพนะปัทมหะทะเยปัชิมะปาเทสุวรรณปตะปิทาเนนะจะปูเชมิตัสสานุภาเวนะเมสุขังเขมังโภคัญจะอธิคัจฉามิ สัพพพยันตรายโยเมนะโหนตุสิชตุสิชตุสิชตุอิมาหังพุทธังมหันตังวิสุทธังมหาเตชานุภาวังกิเรสะมาระวินยังปชายะสุขาวหังพยันตรายังตาเรนตังทีปะภูปะปุเพนะปัทมหะทะเยปัชิมะปาเทสุวรรณปตะปิทาเนนะจะปูเชมิตัสสานุภาเวนะเมสุขังเขมังโภคัญจะอธิคัจฉามิ สัพพพยันตรายโยเมนะโหนตุสิชตุสิชตุสิชตุอิมาหังพุทธังมหันตังวิสุทธังมหาเตชานุภาวังกิเรสะมาระวินยังปชายะสุขาวหังพยันตรายังตาเรนตังทีปะภูปะปุเพนะปัทมหะทะเยปัชิมะปาเทสุวรรณปตะปิทาเนนะจะปูเชมิตัสสานุภาเวนะเมสุขังเขมังโภคัญจะอธิคัจฉามิ สัพพพยันตรายโยเมนะโหนตุสิชตุสิชตุสิชตุอิมาหังพุทธังมหันตังวิสุทธังมหาเตชานุภาวังกิเรสะมาระวินยังปชายะสุขาวหังพยันตรายังตาเรนตังทีปะภูปะปุเพนะปัทมหะทะเยปัชิมะปาเท สุวรรณปตะปิทาเนนะจะปูเชมิตัสสานุภาเวนะเมสุขังเขมังโภคัญจะอธิคัจฉามิ สัพพพยันตรายโยเมนะโหนตุ สิชตุสิชตุสิชตุข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิเดชานุภาพมหาศาลปราบพยศหมู่มารมาลายสิ้นนำความสุขร่มเย็นแก่มวลผู้บูชาขอให้ข้ามพ้นทุกโศกโรคภัย ด้วยดอกไม้ธูปเทียนหอมและปิดแผ่นทองที่พระทัยในเบื้องต้นจนถึงพระบาทเป็นที่สุดด้วยอานุภาพแห่งการบูชานั้น ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบสุขเกษมสันต์อีกพร้อมทั้งโภคทรัพย์นานับประการแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวงให้หมดหนี้หมดสินด้วยเถิด จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จณบัดนี้เพลานี้ด้วยเถิด สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้รับชมคลิปนี้ ได้ฟังหรือได้ชมแล้วก็ให้อธิษฐานจิตดังจิตหวังทุกประการหากสำเร็จสมหวังดังใจหมายแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมทำบุญขอพรที่วัดล้านนา จังหวัดปทุมธานีลำลูกกาคลองเก้าเพื่อสร้างกุศลกันต่อไปนะครับและหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ช่อง Aueaangkun ก็ขอฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์และกดแชร์ไปยังผู้มีจิตศรัทธาและกดติดตามช่อง Aueaangkun ด้วยนะครับเพื่อเติมเสบียงบุญกันต่อไป ยังมีคาถาดีๆอีกมากที่ให้ติดตามรับชมในช่องนี้ครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ครั้งหน้า สาธุ สาธุ สาธุ